อันนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วครับ กลับครับกลับที่พักนี่ ต้องฝากรถไว้นี่ครับเพราะว่า พรุ่งนี้มีอีกกี่ไร่มีอีกแปดไร่มั้งก็เลยมาไกลครับเกือบสี่สิบโลนึง เจ้าอยู่เลยดู ทำใจครับงานมันยังโดดอยู่ข้าวโพดมันยังไม่แก่ ก็มีข้อดีก็ เราขับเองได้มันก็เหลือเยอะครับ ถ้าเรา เนี่ยมีลูกชายช่วย ใจก็อยากให้เขาช่วยนั่นแหละมัน ลูกเยอะเกินครับ แต่ก็ งอแงไม่อยากเรียนต่อ แต่ขับรถเกี่ยวครับ แค่นี้เขาก็ดีใจแล้วครับสำหรับเด็ก อัน ผมนึกว่าชาวบ้านมาอะไรเยอะแยะครับเขาโทรตามมาดูเด็กขับรถเกี่ยวเขาบอกเนี่ย มาเกือบยี่สิบคนอ่ะ มาดูเด็ก มาดูเด็กน้อยมันขับรถเกี่ยว อันนี้ก็จะเอาไปฝากเดี๋ยวในหน้ามานอนให้ครับมานอนเฝ้าให้ วันนี้รถเข็นก็น่าจะ เอ่อ หลายพันอยู่นะ ซิ่ง